สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ขุนด้วยนะคะ พี่ขุนขับรถอยู่ จะบอกว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราขับรถออกมาเที่ยวเล่นค่ะ วันนี้เราขับรถมาเที่ยวเมืองที่แบบมีทะเลนะคะ ทุกคน ก็วันนี้ไอหยุดงานนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันดีค่ะ เป็นวันคล้ายวันเกิดไอนะคะ ครบ 47 ปีพอดีนะคะ ทุกคน ก็ได้หยุดนะคะ พร้อมกันกับพี่ขุน ก็เดี๋ยวพากันออกมาปิกนิกค่ะทุกคน ไปทะเลกันค่ะทุกคน เดี๋ยวตามไปเลยว่าพี่ขุนจะพาไปทะเลที่ไหนนะ
41
47
47
เซรีเยน 47
47.
อ๋อ มาถึงแล้ว โอ้ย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  เดี๋ยวเราจะกินอาหารเช้ากันก่อน <laughs> อาหารเช้าของเรา มีอะไรโยเกิร์ต ไข่ต้ม แล้วก็มีแซนด์วิช คนบางคนบอกว่าขาฉันขาวเกิน เดี๋ยวฉันจะเอาขาฉันมาตากแดด ติดเที่ยวขาอีกทีทั้งดำทั้งใหญ่ เป็นวันคล้ายวันเกิดที่ ใช้ชีวิตชิลๆกันสองคน มันก็ มีความสุขดีนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ริมหาดคนก็ไม่เยอะนะคะ อากาศก็แบบ เป็น อากาศไม่ได้ร้อนนะ แบบมันจะมีลมโชย แล้วก็จะแบบเย็นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน พี่ขุนเร่ง หิวเหรอ หิวข้าว หิวข้าว ไม่รู้เรื่อง ดูท่าทางแล้วคงจะไม่ได้กินหอยนางรมหรอกทุกคน เพราะว่า มันต้องใช้เหล็กในการแซะนะคะ เราก็จะได้แต่เดินชมแล้วก็เดี๋ยว ไปหาจุดที่เราจะ เก็บหอยแมลงภู่กัน นะคะ ดูมีแต่ซากหอยนางรมค่ะ ซากหอยนางรม หอยแครงก็มีนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เสื้อผ้าหน้าผม ก็ไม่ได้เป็นใจ อยากจะบอก เนาะ
Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right.
น้ำเย็นมาก
And I'm a child of details.
เอ้ย
And when I pin it, it's heads, not tails.
น้ำใสมาก พี่คุณ
Don't you think I
Jag tror inte du kan bada.
licked my wounds?
Nej.
Det är så kallt.
Played this game and played the fools. Don't you think that I
So kallt.
c'est la vie? Easy come and easy go. I'll go high when you go low.
Yeah.
Don't you think that I
Du fick en.
Ja.
c'est la vie?
Hoppas att det inte är någon.
And I don't wanna
หวังว่ามันคงจะไม่เป็นหอยที่ตายแล้วเนาะ
The way I look
เพราะว่ามันเกาะอยู่ในหินไง
Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right.
นี่ไง ได้แล้วพี่ขุน
Vad är det för något?
And I'm a child of details. And when I pin it, it's heads, not tails.
Måste komma nära om du vill se.
Don't you think I licked my wounds? Played this game and played the fools.
เริ่มสนุกแล้ว Det blir roligt här
Don't you think that I
när man ser vad de bor faktiskt.
c'est la vie?
De bor i stenen.
Mm.
Easy come and
มัน อยู่ตามซอกหินเนาะ
easy go.
แต่ว่าอันนี้ก็เสี่ยงนะ
I'll go high when you go low.
เพราะว่า อุ้ย
Don't you think that I
ไอ älskling ทุกคนไอเจอตัวใหญ่ เลย
c'est la vie?
Kan man äta den?
ไอ Detta är vad heter den vad heter den som jag letar efter. ทุกคนได้ตัวใหญ่เลยอ่ะ
Ostron. Ostron.
And I don't wanna be out of sight.
อ๋อ Kolla. Ja.
The way I look fills me with fright.
เย้ อุ้ยสองตัว หอย ตัวเบ้อเร่ออะ
Well, I don't wanna be on your mind with all these words that I think are right.
ความเสี่ยงก็คือ
And I'm a child of details.
อาจจะมีแมงกะพรุนนะคะทุกคน
When I pin it, it's heads, not tails.
ก็ต้องระวังนิดนึง
Don't you think I lick my wounds? Played this game and played the fools. Don't you think that I c'est la vie? Easy come and easy go. I'll go high when you go low. Don't you think that I c'est la vie? And I don't wanna be out of sight. The way I look fills me with fright. Well, I don't wanna be on your mind
หมดไปครึ่งนึง
with all these words that I think are right.
อร่อยไหมนะ
I'm a child of details. And when I pin it, it's heads, not tails. Don't you think I
มาค่ะทุก คน
lick my wounds? Played this game and played the fools.
จุดสุดท้าย ที่จะพาทุกคนมา
Don't you think that I
เก็บหอยนะคะ
c'est la vie?
หลังจากที่พากันไปกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว ดูเปลือกหอยค่ะ
Easy come and easy go.
น้ำเย็นมาก
I'll go high when you go low.
น้ำเย็นมาก
Don't you think that I
แล้วจะหาอะไรเจอไหมล่ะเนี่ย
c'est la vie?
ป้าติดตัวพ่อแม่พี่น้อง แล้วเขาจะหากันยังไง เขาบอกว่าหอยนางรมมัน ที่นี่มันจะอยู่เป็นตัวใคร ตัวมันแบบนี้เลยค่ะ
Be out of sight.
เนี่ย อันนี้ถือว่าตัวเล็กนะ
The way I look fills me with fright.
ไม่ เอา โอ้ยไม่ได้ใส่รองเท้านะทุกคนนะ เปลือก นี่ก็เปลือก
Well, I don't wanna be on your mind
ขอ บอกว่า ผู้ไม่มีประสบการณ์ก็จะ ไม่รู้นะคะว่ามันอยู่ยัง
with all these words that I think are right.
ไง
And I'm a child of details.
เฮ้ย น้ำเย็นมาก นี่ก็น่าจะเป็นหอยที่
When I pin it, it's heads, not tails.
ตายแล้วค่ะ
Don't you think I
โอ้ย ไอ หาไม่เป็นอ่ะ
lick my wounds?
ไอคือจะไม่ได้ กินหรอกทุกคน
Played this game and played the fools.
เออ
Don't you think that I say la vie?
อีหยังนี่ เนี่ยค่ะ ขำตัวเอง
Easy come and easy go. I'll go high when you go low. Don't you think that I say la vie? And I don't wanna.
ทุกคนกว่าจะมาถึงบ้านนะคะ5 โมงกว่าเพราะว่ารถติดมากเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะทุกคนเดี๋ยวไอจะให้ดูว่าวันนี้ไอได้อะไรมาจากทะเลบ้างนะคะ นี่เลยทุกคน นี่คือหอยค่ะ ไอได้หอยนางรมมาไม่กี่ตัวนะแล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าไอโดยส่วนใหญ่ไอจะได้หอยแมลงภู่ค่ะหอยแมลงภู่เกือบเต็มถังเลย นะคะอันนี้คือเก็บ2ที่เนาะที่จุดจุดหนึ่งแล้วก็ไปจุดที่2นะคะจุดที่2นี่ก็ประมาณว่าเดินหาก็เจอแต่เปลือกใช่ไหมพอตอนหลังอ่ะ เจอหอยค่ะทุกคนก็เก็บแต่มันไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าแดดร้อนมากแล้วก็ไอก็เหมือนแบบ ต้องเดินแบบระมัดระวังมากเพราะมีแต่เปลือกหอยอะไรอย่างเงี้ยสายตาก็ไม่ค่อยดีเนาะแล้วพี่ขุนแกก็ไม่ได้มาช่วยถ่ายคลิปไงเพราะว่าแกไม่อยากลงน้ำไงทุกคนไอก็เลยรีบๆเก็บนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวไอจะล้างทำความสะอาดเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เป็นผักครึ่นช่ายทะเลค่ะทุกคนไอก็เก็บมาประมาณ 3-4 ต้นนะคะกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ แต่ว่าถ้าเทียบกับขึ้นช่ายที่เป็นขึ้นช่ายที่เขาปลูกกันนะคะกลิ่นมันก็แบบว่าไม่ใช่ขึ้นช่าย 100% มันจะเป็นเหมือนกลิ่นผักชีล้อมอ่ะผสมทุกคน แต่ว่าคือมีความแบบ มีความสดมากมีความแบบว่าเหมือนแบบ ของป่าเนาะมันก็จะแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ได้มาก็คือนี่เลยผักโขมทะเลค่ะ ปีที่แล้วไอ้ก็เก็บนะผักโขมแต่ว่าเป็นผักโขมที่อยู่ตาม แบบว่า ทางตามดินตามเนินดินต่างๆที่ไม่ได้อยู่ติดทะเลค่ะผักโขมทะเลเขาก็จะมีรสชาติน่าจะออกเค็มนิดๆหรือเปล่ายังไม่ได้ชิมนะคะทุกคน มันก็ได้เยอะนะทุกคนหอยแมลงภู่แล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะคะมีตัวใหญ่ผสมตัวเล็กนะคะ ตัวที่ใหญ่ๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาจะเกาะอยู่ก้อนหินแล้วก็แบบ อยู่ใต้ก้อนหินนะคะเราต้องงมเอาเนาะวันนี้เล็บไอพังหมดเลยนะคะแล้วก็หอยนางรมนะคะที่คาดว่า จะยังมีชีวิตอยู่ไอได้1ตัว2ตัวนะคะแล้วก็น่าจะได้3ตัว เนี่ยค่ะทุกคน แต่ทีนี้ไอไม่เคยแกะหอยนางรมนะคะ ไอจะล้างทำความสะอาดแล้วก็จะเอาไปย่าง เอาไปเข้าเตาอบเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าข้างในอ่ะมันจะเป็นโคลนหรือมันจะเป็นหอย <laughs> นะคะ โอเค อันนี้ไออบไปประมาณ14นาทีนะคะ ฝาก็เริ่มเปิดนะคะน้ำก็เริ่มเยิ้มออกมาเดี๋ยวไอจะ เปิดแล้วก็ชิมนะทุกคนนะ พี่ขุนมาดู
Spännande.
เฮ้ยร้อน
Spännande.
ไออบนานไปหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ยทุกคนเดี๋ยวไอต้องขอยืน ไอ นี่ทุกคน
Okej.
มันเป็นตัวหอยอยู่ ค่ะ โอเค แสงจากไอ เพดานค่ะทุกคนไฟเพดาน เอ้ย
Oj.
เฮ้ย
Oj, vad hände?
เอ้ย ไอจะกินแบบนี้นะคะ เอามะนาวบีบใส่ แล้วก็ พริกกระเทียม นิดหน่อย มันกุ้ง ใส่มันกุ้งลงไป อะไรคือเหนียวหนืด มากมันกุ้ง ซอสพริก ใส่ทุกอย่าง ที่คิดว่าจะอร่อย หอมหอม หอม หอมเจียวค่ะ มา ชิม เดี๋ยวแอดตัวนี้
Mm. Hur smakar det?
Jag ska äta.
Mm.
ทุกคน เอาออกจากเปลือกไม่ได้ ป๊าด อร่อยอ่ะ เสียดายเนาะ ที่แบบ หาไม่เป็นไงแล้วน้ำก็เย็นเย็น น้ำเย็นทุกคน แล้วจริงๆมันต้องเอาหารองเท้าที่แบบ เดินลุยลงไป เลยอ่ะ แล้วไอ้อะใส่เท้าเปล่าลงไปแล้วมันมีแต่แบบ เปลือกหอยเต็มไปหมด เปลือกหอยของคนที่เขาไปเก็บแล้วเขาก็ ทิ้งเปลือกหอยลงไปที่เดิมไงคะ มันกุ้ง แทนพริกเผาอร่อย มันเป็นมันกุ้งเผา หอมเจียว เดี๋ยวกินคำนี้ให้ดูแล้วก็จะไปละ กลัวเปลือกหอยบาดปาก <laughs> ไม่กล้าเอาเข้าไป อร่อยมากพี่ขุน
อร่อย อร่อยมาก
ข้าวมันไก่อร่อยมากเหมือนกันนะ ไปแล้วทุกคน
Well, I don't wanna be on
อร่อยมาก เสียดายได้มา3ตัว
with all these words that I think are right.
ไปแล้วสวัสดีค่ะ
And I'm a child of details. And when I pin it, it's heads, not tails. Don't you think I lick my wounds? Played this game and played the fools. Don't you think that I c'est la vie? Easy come and easy go. I'll